เอ้าพี่น้องนี่ เห็นห้อยคุดครับ เห็นบ่เห็นบ่ เห็นบ่นี่ นี่ห้อยตัด ห้อยตัดนี่ แล้วก็เห็นห้อยคุดครับ แสดงว่ามีการขุด เกิดขึ้นครับ ตอนนี้นะครับ ตอนนี้บ่าวอยู่ที่อัน ป่าครับ ดงข่อยดานที่ใหญ่ที่สุดในละแวกนี้นะครับ บ่าวพามาเบิ่งต้นข่อยดานที่ มีรูปร่างที่สวยงามแล้วก็แปลกๆหลายต้นนะครับนี่ฮะครับฮะ อันนี้คือฮะนะครับ โอ้งามครับ อันนี้คือเป็น ดงนี้ครับเป็นดงที่ข่อยดานที่กว้างที่สุดนะครับในละแวกนี้ ก็แต่บ่พายอย่างน้อยก็ ย่างมาเที่ยวอยู่ประจำนะครับ นี่เฮอเบิ่งครับ อันนี้คือดงข่อยดานนะครับดงข่อยดาน กว้างแล้วก็สวยงามครับ ยามเป็นดอกนี่ดอกนี่หอมครับ เนี่ย พิกัดนี่อยู่ บ้านกำพอกจังหวัดมุกดาหารนะครับ ก็ มันต้นมัน มีหลายแบบนะครับ อ้าวนี่หลอดลงไป มันมีหนามแหลมนะครับต้นนี้นะหนามมันจะเป็น ทู่ๆครับมันหนามไม่แหลมนะครับเบิ่งครับ อันนี้คือดงข่อยดานนะครับ โอ้งามเลยพี่น้อง มันเอเดอร์เฮานึก จินตนาการถึง ป่าเพียสักอย่างนะครับ ขี้ดินก็งามครับสีของขี้ดินก็งาม อย่าล้มอย่าล้ม นี่ครับพี่น้องครับ เบิ่งครับ โอ้ย ต้องกลมต้องรอดสมัยตั้งเก้านี่บ่าวไผ่มาเลี้ยงงูเลี้ยงควายแถวนี้นะโอ้ย มาดินมาหนังดินแถวนี้ครับ มันกว้างเพิงนี่ครับนี่ โอ้ยจะได้โดนถ่ายเด้พี่น้องเลยนี่ บางด้านนี่ อันนี้สมมติว่าโดนนะนี่ เฮ้ยได้โดนมาถ่ายบางเด้เนาะเนี่ยกว้างครับ สักไรนี่ อันนี้อยู่ผมอยู่แถวโคตรมันครับ นี่ครับ น้ำเกาะ นี่โอ้ยงามงามงามดินก็งามครับ เอาวันนี้เราพาย้างไปเลยนะครับ นี่ เราพาย้างเลาะไปเลยนะครับ ว่ามันกว้างซำเลอ แล้วก็มันงามซำเลอครับพี่น้อง เพื่อที่มักเอ็ดคอนเทนต์นี่โอ้ย นะครับมักถ่ายรูปนี่มาถ่ายรูปแถวนี้ครับงามขนาด ประจนภัยนะครับ กะ เยอะพระเบาะนะครับชาวบ้าน คำพอก ที่เป็นเจ้าของพื้นที่นะครับ ก็ เฮือซอยเดี๋ยวอนุรักษ์ครับป่าแห่งนี้ เพราะมันหาเบิ่งมีได้อีกแล้วครับพี่น้อง มันหาเบิ่งยากครับ บางมองเนี่ยถือ คน ขุดไปขายเมดครับคนก้นไปขายเมดครับบางมอง ก็ว่าเอานี่พาเขามาหาเห็ดครับก็ถือโอกาส ย่างเลาะดินซะเลยครับเพราะว่า บ่าวหาเห็ดมีได้ครับ ก้อนหินก็ได้ครับแถวนี้ มันยังมีท่านสุดนะครับพี่น้องยังกว้างอยู่ ตามจินตนาการเลยครับเบิ่ง มองเป็นเดินก็ได้ครับ เนี่ยฮะนี่นะ ฮะนี่นะมึงเนี่ย นี่ มันยังมีสุดครับยังกว้างอยู่ เดี๋ยวพยายามไปนี่แล้วกันย่างกลับ พูดครับไปเลยพูด มุมนี้ถ้าหันหลังกลับนะครับพี่น้อง เราค่อยเห็นสองเขาคาด เนี่ยสองเขาคาดพี่น้อง สองเขาคาดนะครับ ป่านนี้ทีมงานท้าแล้วครับไปแล้วครับ ไปครับป่านนี้ยันทีมงานท้า กับฟ้าเบาะนะครับพี่น้อง ที่เป็นเจ้าของพื้นที่เนาะ มุมนี้ขอเฮอพระเดียวซอยอนุรักษ์ไว้นะครับอย่าเฮอมัน สูญหายไปซิเลยนะครับ เพราะว่าบ่าวไผ่ก็เห็นก็แต่น้อยก็มองนี่นะ แต่นี่เขาเรียกว่าจะโกวัดผีครับแถวนี้นะ เอ้าพี่น้องนี่ เห็นห้อยคุดครับ เห็นบ่เห็นบ่ เห็นบ่นี่ นี่ห้อยตัด ห้อยตัดนี่ แล้วก็เห็นห้อยคุดครับ แสดงว่ามีการขุด มีการขุดเกิดขึ้นครับ เห็นบ่นี่ห้อยขุดหลายมองครับจุดนี้ เพราะว่าหะมันงามครับแถวนี้นะ หะมันงามครับ เจอห้อยคุดแล้วครับ กะ ซอยเดียวอนุรักษ์เลยครับ อีมีเหิงนะครับคิดว่านี่ถ้ามีซอยเดียวนะครับ จุดนี้มาละ เฮครับ พระเบาะหน่วยงานที่เกี่ยวข้องครับ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเจ้าของพื้นที่ ก็มาซอยดูแลนะครับ ถ้ามันเฮไปก็น่าเสียดายนะครับ คลิปนี้มีได้เพียงหลายครับพามาเบิ่งป่าครับ ป่าดอกข่อยดานเนี่ย เอ้านกกระเต็น เห็นนกกระเต็นครับไปละ พาเบิ่งป่าดอกข่อยดานครับ เดี๋ยวผมเข้าไปเบิ่งมองมันบินขึ้นเด้อว่ามันได้เหืออยู่นี่ นะครับ ว่า น่าเป็นห้างมันนะครับ ว่าน่าเป็นห้างนกกระเต็นอยู่แถวนี้นะครับ มีรบกวนดีกว่าครับ ปล่อยให้มันอยู่กับธรรมชาติต่อไปนะ ทรงนี้ก็ มันรู้สึกว่าธรรมชาติของเขาละ ถือทำลายไปหลายนะครับ เอาคลิปนี้ขอจบแค่นี้นะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมครับพี่น้อง คนหาเห็ดครับ อันนี้แค่โซนนึงนะครับ